ประวัติศาสตร์นอกพงศาวดารสวัสดีค่ะ เรื่องผีๆสางๆเนี่ยไม่แบ่งแยกประเทศจริงๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนพื้นที่ใดต่างก็มีเรื่องเล่าแบบนี้กันหมดค่ะ โดยเฉพาะเรื่องราวที่มีวิญญาณร้ายไปสิงสู่อยู่ตามที่ต่างๆ หรือสิ่งของค่ะอย่างเช่นตุ๊กตา วันนี้เราก็เลยจะมาเล่าเรื่องราวของตุ๊กตาผีสิงค่ะ ที่โด่งดังเป็นอย่างมาก และเกิดขึ้นใกล้ประเทศเราด้วยค่ะ ก่อนจะไปถึงเรื่องนั้นนะคะ เราไปย้อนความกันหน่อยว่าตุ๊กตาผีสิงที่โด่งดังระดับโลกเนี่ยมันมีตัวไหนกันบ้าง เริ่มกันที่ตัวแรกเลยที่โด่งดังที่สุดในโลกเลยค่ะ ก็ถึงขนาดที่ว่าเอาไปสร้างเป็นภาพยนตร์เนี่ยแหละค่ะ วิญญาณผีแอนนาเบลนั่นเองค่ะ ตุ๊กตาที่หลอกหลอนเจ้าของจนไม่เป็นอันอยู่สุขเลยค่ะ เรื่องก็มีอยู่ว่าดอนน่านะคะ เธอพบข้อความต่างๆที่เขียนด้วยลายมือว่าช่วยด้วยหรือช่วยพวกเราด้วย และเมื่อมีเรื่องแปลกประหลาดเกิดขึ้นค่ะ เธอก็เลยเรียกให้คนส่งมาตรวจสอบเรื่องเหล่านี้ ซึ่งคำตอบที่เธอได้รับค่ะ ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งถูกฆ่าตายในห้องนี้ แล้ววิญญาณของเธอก็ยังสิงเข้าไปอยู่ในตุ๊กตาตัวนี้ แต่ว่าเพื่อนชายค่ะที่ชื่อว่าลูอิสเนี่ยเขาเห็นว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นเรื่องตลก ก็เลยหยอกล้อเล่นกับตุ๊กตาอยู่บ่อยครั้งค่ะ จนกระทั่งในวันหนึ่งขณะที่เขากำลังงีบหลับอยู่ในห้อง ลูอิสก็ถูกบีบคอในขณะที่หลับค่ะ เมื่อตื่นขึ้นมาเขาก็พบว่าที่คอเนี่ยมีรอยมือขนาดเล็กรอบๆคอของเขาค่ะ ในที่สุดค่ะดอนน่าก็เลยต้องยินยอมยกตุ๊กตาให้เอ็ดและลอเรนวอร์เรนสองสามีภรรยาที่เป็นเจ้าของพิพิธภัณฑ์วอร์เรนค่ะ แต่ว่าในขณะที่ทั้งสองกำลังขับรถกลับระหว่างทางรถของเขาก็เสียหลักจนเกือบเป็นที่มาของหายนะค่ะ ซึ่งเอ็ดก็ต้องรีบจอดรถและพรมน้ำมนต์ใส่ตุ๊กตาเพื่อให้มันสงบลงไม่เพียงเท่านั้นนะคะ เมื่อมีนักท่องเที่ยวมายังที่พิพิธภัณฑ์วอร์เรนค่ะ ชายผู้หนึ่งค่ะก็ได้ท้าทายให้แอนนาเบลแสดงอำนาจต่อเขา ซึ่งเมื่อผู้ชายคนนั้นนะคะกลับออกมาไม่ถึงสามชั่วโมง เขาก็มอเตอร์ไซค์คว่ำค่ะเสียชีวิต สำหรับใครที่อยากเยี่ยมชมเธอนะคะแอนนาเบลเนี่ยก็ยังอยู่ที่พิพิธภัณฑ์วอร์เรนค่ะจนถึงทุกวันนี้ ตัวต่อมาค่ะคือตุ๊กตาผีโรเบิร์ตเรื่องมีอยู่ว่าโรเบิร์ตยูจีนออโตเกิดเมื่อ ยี่สิบห้า ตุลาคม คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อย ในรัฐฟลอริดาค่ะ ได้รับตุ๊กตาตัวหนึ่งเป็นของขวัญมาจากพ่อแม่ของเขาตอนอายุ หก ขวบ แล้วเขาก็ตั้งชื่อเดียวกับตัวเองเนี่ยแหละค่ะว่าโรเบิร์ต ทุกวันเขาก็จะใช้เวลาอยู่กับตุ๊กตาของเขาค่ะ พูดคุยกับมันเหมือนกับว่ามันมีชีวิตอยู่จริงๆ ซึ่งยามเวลาที่มีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นในบ้าน ยูจีนมักจะบอกว่าไม่ใช่ผมแต่เป็นตุ๊กตาโรเบิร์ตต่างหากที่เป็นคนทำ ต่อมายูจีนก็เติบโต กลายเป็นจิตรกรที่มีชื่อเสียง เขาชอบทำงานในห้องใต้หลังคา โดยมีตุ๊กตาโรเบิร์ตอยู่เคียงข้าง หลังจากที่ยูจีนได้แต่งงานกับหญิงสาวคนหนึ่ง เมื่อเธอได้พบกับตุ๊กตาก็เกิดอาการขนหัวลุก เพราะพลังอำนาจบางอย่าง ก็เลยนำมันไปเก็บไว้ในห้องเก็บของค่ะ ไม่นานยูจีนก็ได้บอกภรรยาว่าโรเบิร์ตเข้าฝันมาบอกเขา ซึ่งตุ๊กตาบอกกับเขาว่ามันรู้สึกโกรธแค้นเธอมาก ที่เธอนำไปเก็บในที่มืด และมันต้องการอยู่ในห้องที่มีหน้าต่าง ด้วยความหวาดกลัวค่ะ ภรรยาของเขาก็เลยยินยอมให้มันอยู่ในห้องใต้หลังคาที่มีหน้าต่างเหมือนเดิม และนี่ก็เป็นที่มาของความน่ากลัวค่ะ ผู้คนที่ผ่านไปแล้วก็มองขึ้นไปที่ชั้นสามที่ห้องใต้หลังคา ก็จะเห็นโรเบิร์ตเดินผ่านหน้าต่าง ขณะเดียวกับยูจีนก็มีอาการคล้ายคนบ้าค่ะ ทุบตีข้าวของและกรีดร้อง เมื่อได้สติเขาก็บอกว่าผมจำอะไรไม่ได้เลย ผมรู้แต่ว่าโรเบิร์ตเป็นคนทำ และผู้มาเยือนบ้านหลังนี้ก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่ามักมีเสียงหัวเราะเหมือนกับเด็กที่ห้องใต้หลังคาค่ะ ยูจีนล้มป่วย อาการทรุดลงไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเสียชีวิตค่ะ ในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ โดยที่ตุ๊กตาโรเบิร์ตก็ยังคงอยู่เคียงข้างเขา เวลาต่อมาผู้ที่ย้ายเข้ามาอยู่ใหม่ ก็เจอเหตุการณ์ที่ไม่ต่างจากก่อนหน้านี้ค่ะ ในที่สุดก็ต้องยกตุ๊กตาโรเบิร์ตไปให้พิพิธภัณฑ์อิสมาเทโล ซึ่งจนทุกวันนี้คุณคุณก็สามารถไปเยี่ยมผีตุ๊กตาตนนี้ได้ค่ะ เหล่าหมอผีเนี่ยเขาบอกว่าวิญญาณของโรเบิร์ตกำลังจางหายไปช้าๆ ทั้งนี้เส้นผมของมันก็เริ่มเปลี่ยนเป็นสีขาว เหมือนกับคนที่กำลังแก่ลงไปนั่นเอง ส่วนเรื่องสุดท้ายที่เราจะนำมาเล่าในวันนี้ค่ะ เกิดขึ้นที่ประเทศสิงคโปร์เมื่อวันที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ผู้สื่อข่าวรายงานว่าในโลกโซเชียลกำลังมีประเด็นฮือฮาและน่าสะพรึงเป็นที่สุดหลังจากที่มีการเผยแพร่ภาพและข้อความเกี่ยวกับอาถรรพ์ตุ๊กตาถูกมัดตาค่ะ ที่มีการแชร์ต่อกันอย่างกว้างขวาง โดยภาพถ่ายที่ถูกแชร์นั้นมีทั้งหมด สาม ภาพค่ะ เป็นภาพตุ๊กตาผู้หญิงที่ถูกนำมาทิ้งในลักษณะนั่งพิงโคนต้นไม้ แล้วก็มีผ้าสีขาวพันปิดบังดวงตาทั้งสองข้างเอาไว้ และที่สำคัญค่ะ บนผ้าเนี่ยมีข้อความบางอย่างเขียนเอาไว้ด้วยเมื่อชาวบ้านมาพบเจอก็เกิดความสงสัยค่ะ ก็เลยเข้าไปดู และก็ลองแกะผ้าปิดตาออก แต่ก็ต้องอึ้งไปตามๆกันค่ะ เมื่อพบว่าแววตาของตุ๊กตาตัวนี้ช่างเย็นชาเหลือเกิน และที่น่าขนลุกที่สุดก็คือดวงตาที่เย็นชาคู่นี้เหมือนกำลังจ้องเขม็งคนที่จ้องมองเธออยู่ด้วย ตามรายงานค่ะอ้างว่าตุ๊กตาตัวดังกล่าวเป็นตุ๊กตาอาถรรพ์ที่ถูกมัดตาและถูกนำมาทิ้งไว้ใต้ต้นไม้ ใกล้ถนนแห่งหนึ่งในประเทศสิงคโปร์ ซึ่งหลังจากมีผู้สงสัยจนต้องถึงขั้นไปสืบค้นหาความจริง ก็พบว่าข้อความที่อยู่บนผ้านั้นเป็นภาษาอาหรับเพื่อป้องกันคำสาปแช่งหรือมนต์ดำจากตุ๊กตาไม่ให้ติดตามกลับบ้านผู้ที่จ้องตากับตุ๊กตาอีก ทั้งนี้ผู้เขียนต้องพบเจอกับเรื่องน่าสะพรึงบางอย่างเกี่ยวกับตุ๊กตาตัวนี้ค่ะ จนถึงขั้นเขียนคำสะกดลงไป และยังบอกว่าเจ้าของเดิมของมันเชื่อว่าตุ๊กตาตัวนี้ต้องคำสาป เขาก็เลยนำมาทิ้งให้ไกลที่สุด แล้วหาผ้ามามัดตาของมัน เพื่อให้มันหาทางกลับบ้านไม่ได้อีกต่อไปนั่นเองยังมีผู้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมค่ะว่าอาถรรพ์ที่เจ้าของแต่ละคนที่พบเจอเมื่อได้เป็นเจ้าของตุ๊กตาตัวนี้ ต่างบอกว่ามักจะได้ยินเสียงตุ๊กตาตัวนี้พูดอยู่คนเดียว เป็นภาษามาเลเซียด้วยน้ำเสียงแหบซ่านแบบผู้หญิงแก่ หรือบางครั้งมันก็จะหันศีรษะมามองเราทันทีเมื่อเราเดินผ่านหน้ามันไป อีกทั้งยังลือกันค่ะว่าหากใครพบตุ๊กตาตัวนี้ในสภาพไม่ผูกตาอยู่บริเวณนั้นๆ จะเกิดเหตุฆ่าตัวตาย หรือคดีฆาตกรรมที่เป็นปริศนาหาคำตอบไม่ได้ทุกครั้งไป อย่างไรก็ตามค่ะ ชาวเน็ตทั้งหลายต่างก็แสดงความคิดเห็นแบ่งออกเป็นสองฝั่งค่ะ บางรายก็เชื่อว่าเป็นเรื่องจริง เพราะแววตาของตุ๊กตาตัวนี้มีความน่าขนลุกอยู่ในตัวค่ะ ในขณะที่อีกฝ่ายก็กลับมองว่าเป็นฝีมือมนุษย์ที่ปรุงแต่งขึ้นมาค่ะ ทั้งจากตัวตุ๊กตาแล้วก็เรื่องเล่าขาน แต่ทางที่ดีก็คือควรดูเป็นความบันเทิงค่ะ ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ